พาส หนูตาหวาน ฉันชอบนั่งมองดูผู้หญิงข้างบ้านนั่งทำงานมาก พี่เขามักจะก้มหน้าก้มตาเอาจริงเอาจังกับงานเสมอ ชนิดที่ว่าไม่กินข้าวกินปลาวันสองวันก็อยู่ได้ เอาจริงๆ ก็ไม่เคยคิดว่าคนแบบนี้จะมีจริงในโลกหรอกนะ ส่วนมากมักจะเห็นในการ์ตูนหรืออนิเมะที่นักเขียนหรือนักวาดนั่งจดจ่อปั่นงานข้ามวันข้ามคืน ใครจะไปรู้ว่าคนแบบนี้เหมือนหลุดออกมาจากโลกนึงเลย ตาหวานลูก ค่ะคุณแม่ เหมือนฉันจะทำอีกคนข้างบ้านตกใจ อะไร หันมองตาแป๋วเลย ถามชะโงกหน้ามองตาละห้อยเลย ป่ะลูก ไปชวนพี่การไปวัดด้วยกัน คะ อ๋อ ได้ค่ะแม่ ฉันรีบเดินไปข้างบ้านทันที เวลามันหมุนไปเร็วมากจริงๆแหละ ฉันยังจำวันนั้นที่เจอกันอย่างเป็นทางการได้ดี เรียวขายาวก้าวลงมาจากบันไดตามคำเรียกของคุณป้า แล้วก็มายืนอยู่ตรงหน้าของฉัน คิดไปคิดมาก็เหมือนมนรักมะม่วงเขียวเสวยเลยนะเนี่ย <laughs> หัวเราะชอบใจอะไรยะ อ้าวก๊อฟ ฉันแสดงออกขนาดนั้นด้วยเหรอนี่ ทำไมต้องตกใจด้วย แสดงว่ากำลังคิดอะไรอยู่แน่ๆ จ้องจับผิดฉันอย่างเห็นได้ชัด เปล่านะ แค่นึกถึงอะไรดีๆน่ะ แล้วพี่สาวก๊อฟล่ะ บนห้องน่ะ จะมาชวนแฟนไปทำบุญเลยแซ่ยิ้มเยาะตาเยิ้ม ป้า ฟงแฟนอะไรกันล่ะ หน้าตานี่กวนโอยจริงๆเพื่อนคนนี้ นี่ รู้จักกันมาเป็นปีๆแล้ว ยังไม่ขอเป็นแฟนอีกเหรอพี่สาวเรา บ่นงึมงำ ใครจะไปเหมือนแกกับเยซูล่ะไอ้น้องเวน ฮึ ฉันตกใจมาตอนไหนแล้วนั่น ไปทำงานแล้วนะคะคุณพี่ พอดีเมีย เอ้ยเอ้ยแฟนมารับพอดี บาย ถ้าอยู่มีหวังโดนพี่การเฉ่งหัวแน่ๆ รีบไปเลยนะ ขยักตัวตั้งท่าจะเตะน้องสาว โอ้ จะดุอะไรนักหนา วิ่งไปอย่างกับพายุหมุน วันนี้คนบ้างานของฉันแต่งตัวธรรมดา แต่ก็ยังคงทำฉันกระวนกระวายกับรอยยิ้มของเธออยู่ กางเกงยีนขายาว เสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดา แต่รองเท้านี่เป็นทางการเหมือนกับว่าจะไปไหนต่อ ไม่อยากเดาเลยว่าคงจะไปทำงานต่อ หลังจากไปวัดกันเรียบร้อย ก็ทำไงได้ คนคนนี้บ้างานนี่ <laughs> เขมิกายิ้มน้อยยิ้มใหญ่มองร่างสูงตรงหน้าอย่างคาดหวัง ตาหวานคะ เดินมาหยุดใกล้ๆ ฉันยังคงเงียบมองและอมยิ้ม ถ้ายังจ้องกันนานแบบนี้ แม่ว่าคงท้องแล้วล่ะลูก ศรีสมรว่าหยอกเด็กๆที่เอาแต่มองกันและยิ้ม แม่คะ ไม่ใช่ปลากัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า ฉันรีบสวัสดีคุณป้า พอไม่รู้ว่าท่านมายืนอยู่นานหรือยัง ไหว้พระเถอะลูก ปะปะไปวัดกันเถอะ มัวแต่มองกันแบบนี้ ถ้าป่องขึ้นมา แล้วป้ากลัวว่าจะถูกเรียกสินสอดแพงนะสิ ยังคงแซวเราสองคน แม่คะ นั่นน่ะปลากัดนะคะ นี่ลูกสาวแม่ไม่ใช่ปลากัดนะคะ ฉันเดินตามพี่การกับคุณป้ามาที่หน้าบ้านของฉัน ซึ่งพ่อกับแม่ของฉันก็ยืนรออยู่แล้ว แล้ววันเกิดของฉันปีนี้ก็มีพี่การอยู่ด้วยอีกปี เป็นปีที่สอง อยากให้มีปีต่อไปจังเลยนะ ทุกๆปีอยากอยู่ด้วยแบบนี้ คำว่าตลอดไปนี่มันมีจริงหรือเปล่านะ แล้วถ้าเราทั้งคู่คือผู้หญิงด้วยกัน จะมีอุปสรรคอะไรมาป่วนปั่นไหมนะ แล้วถ้าเกิดเราทั้งคู่มีใครเข้ามาทดสอบคั่นกลางขึ้นมาจะทำยังไงดีนะ ขนาดคุณพ่อกับคุณแม่ยังเคยเล่าว่ากว่าจะผ่านมาเป็นครอบครัวขนาดนี้ ยังเจอเจออะไรแย่มาเยอะแยะเลย กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะลงรอยกัน กว่าจะจูนความเป็นเรามาให้ลงเอยได้ คิดไปคิดมาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาแฮะ พี่การก็ออกจะสวยเก่ง แถมบางครั้งก็เหมือนจะมีคนเข้ามาเกาะแกะเยอะพอสมควร ใช่ว่าจะมีแต่ผู้หญิง บางครั้งยังเห็นผู้ชายมาขอเบอร์ขอไลน์ด้วย <sighs> นี่วันนี้วันดี ทำไมลูกสาวพ่อถอนหายใจขนาดนั้นกันล่ะหึ คะ ตายละ นี่ฉันเผลอแสดงอารมณ์ออกไปแบบไม่รู้ตัวอีกแล้ว คิดอะไรอยู่เหรอลูก แม่ก็ด้วยสินะ เปล่าค่ะแม่ แค่ ไม่เคยโกหกพ่อกับแม่ได้เลยสินะ แม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เราทั้งหมดก็คงไม่รู้หรอก เอาเป็นว่าเราทุกคนควรจะทำทุกๆวันให้ดีที่สุดนะลูก ไม่มีใครรู้เรื่องอนาคตหรอก พ่อกับแม่เองก็ไม่รู้ หนูเองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ หันไปยิ้มให้ลูกสาว อีกอย่าง ทุกวันนี้พ่อว่ามันก็ไม่แปลกนะ ที่เราจะบอกชอบใครก่อน แค่บอกความรู้สึกจริงๆออกไป ถึงคำพูดที่ได้กลับมานั้นจะเป็นยังไงก็ช่างมัน อย่างน้อยเราก็ได้ทำอะไรที่มันค้างคาในความรู้สึก พ่อกับแม่ไม่เคยขัดขวางหรืออคติกับความรู้สึกหนูนะลูก สำหรับเราสองคน ลูกจะเป็นยังไงก็ช่างปะไร ขอแค่เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ และไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครคนอื่น หรือฆ่าใครตายก็พอนะลูก เขาชูนิ้วสองนิ้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาว <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณแม่ อยู่ดีๆ ฉันก็ร้องออกมาเฉยเลย ตัดภาพมาทางการทาวีที่ขับรถตามอีกครอบครัวอย่างไม่ห่าง เธอหันมองมารดาอยู่หลายครั้ง ทำตัวมีพิรุธจนมารดารู้สึกได้เลยว่าเธอต้องการจะพูดหรือถามอะไรเป็นแน่ เธอทำท่าทางอยู่เช่นนั้นจนถึงวัด ปลายนิ้วออกแรงบิดกุญแจดับเครื่องยนต์กำลังจะเปิดประตูรถเพื่อลง นี่ลูก ศรีสมรลูบผมลูกสาวและยิ้ม ค่ะแม่ ปิดประตูรถคืนเช่นเดิม แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ หนูรักใคร แม่ก็รักคนนั้นจ้ะ ยิ้ม คะ ทำหน้าสงสัยแต่ในใจเข้าใจความหมายนั้นดี การเริ่มต้นใหม่นั้นแม่ว่ามันดีเสมอแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นมันยังไง กับใคร และทุกอย่างนั้นจะลงตัวหรือไม่นั้น ไม่มีใครรู้ได้ล่วงหน้าหรอกนะการ แต่ถ้าไม่เริ่ม แล้วจะรู้ไหมลูก ขอบคุณค่ะแม่ รักแม่ที่สุดเลยค่ะ โผกอดมารดาแน่น รู้สึกโชคดีที่ตัวเธอเองนั้นมีคนที่เข้าใจ และคอยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอมา ตั้งแต่เล็กจนโต แม้บางครั้งเธอจะดื้อแค่ไหน กำลังใจนี้ก็ยังคงมีให้เสมอมา ปะ เขารอกันแล้ว ค่ะแม่ ยิ้มกว้าง วันนี้ทุกคนดูยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ หลังจากทำบุญเสร็จก็พากันไปปล่อยนกปล่อยปลา ให้อาหารปลา แล้วยังได้สมทบทุนช่วยไถ่ชีวิตโคกระบืออีกด้วย ทำบุญโลงศพไม่หนำใจการทาวี ยังไปซื้อโลงศพมาถวายวัดอีกเก้าโลง ทำเอาผู้ใหญ่สองบ้านหน้าเหวอเลยทีเดียว ร่างเล็กคอยเหลือบมองร่างสูงตลอดเวลา บางครั้งก็รู้ตัวและบางครั้งก็ไม่รู้ตัว ทุกการกระทำทุกรอยยิ้มของร่างสูง อยู่ในสายตาคนตัวเล็กเสมอ ผัวเมียคู่นี้น่าหมั่นไส้มาก ทำบุญเผื่อด้วยนะพี่สาวสุดที่รัก ยิ้มอะไรอยู่ล่ะก๊อฟ สุวจีถาม อ๋อ ก็วันนี้วันเกิดผัวเมียคู่นี้ไงคะ ยกมือถือให้ดู เอ้า ไปได้กันตอนไหนพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ทำหน้างง โอ้ย บทจะซื่อก็เนาะพี่สุ ถ้าเขาได้กันแล้วอ่ะ ก็คงจะเหมือนคู่เราเลยค่ะ ไม่มีอาย ไม่มีเขิน ชวนเองซะด้วยบางครั้ง แต่คู่นั้นเขินกัน อย่างกับว่า virgin อยู่อย่างนั้นแหละ ภาพเข้าให้กลางกระบาล โอ้ยพี่สุเจ็บนะคะ กุมหัวขยเยิง ก็ตั้งใจให้เจ็บไง มาพูดแบบนี้ที่ทำงานได้ไง มันใช่เรื่องไหมยะ กอดอกมองตาขวาง ห้องทำงานก็ตื่นเต้นดีนะคะ เหลือบมองสายตาแพรวๆก่อนจะลุกขึ้น สุวจีร่นถอยหนีอย่างเร็วไว จะทำอะไรอะก๊อฟ เที่ยงนี้รบกวนด้วยนะคะพี่สุ ไม่ใช่สิ ที่รักขา เดินเข้าหารุ่นพี่ที่กำลังวิ่งหนี อย่านะอีก๊อฟ นี่มันไม่ใช่เวลานะนะยะ วิ่งไปอยู่อีกฝั่งโต๊ะทำงาน ใช่สิคะ คนอื่นเขาไปกินข้าวหมดแล้ว อีกอย่างห้องนี้ก็เก็บเสียงแน่ ยิ้มหวานพิกลพร้อมกับขบริมฝีปาก โด ว้าย อีบ้า จะหนีไปไหนคะพี่สุ มานี่เลย วิ่งตามรอบโต๊ะ ตามไปมาอย่างกับหนังแขก แต่ก็คว้าตัวไว้ได้ ก่อนจะกระชากเข้าหาตัวแล้วกอดแน่น อีผัวบ้า ไปเลยนะยะ ปล่อยนะ ปล่อย จะโกรธแล้วนะ พยายามดิ้นในอ้อมแขนแข็งแรงของกรทิวา ชอบจังเลยนะคะ เรียกผัวนี่ ผัวค่ะ เสี่ยวจัง ผัวค่ะ เร็วๆ ผัวค่ะ เขาไม่ไหวแล้ว ผัวค่ะ อย่าหยุดนะคะ กระซิบแกล้งที่ข้างหู ไม่เถียงนี่ยังไงคะพี่สุขา อืม กดจูบลงที่ซอกคอขาว ไปล็อกห้อง พูดเบาๆ อะไรนะคะ อย่ากวน เฉสายตาหนีไปทางอื่น กอฟล็อกตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะ ขโมยจูบพิษแช่ยาว อืม คิดลามกแต่หัววันเลยนะเรา ผลักหน้าสวยแก้มหล่อหนี ก่อนที่ว่าอุ้มร่างของเจ้านายสาวจอมปากแข็งไปวางบนโซฟา จากนั้นเธอก็ถอดเสื้อนอกของตัวเองออก วางไว้อย่างเป็นระเบียบ ร่างสูงกว่าจะนั่งลงตรงหน้าสาวรุ่นพี่ที่นั่งบนโซฟา สองมือไล้ลูบวนที่หน้าขา วนลูบเข้าไปในกระโปรงทรงเอเข้ารูปรัดเปลี้ย จู่ๆสุวจีก็จับมือของกรทิวาไว้ อะไรคะ ยังกลัวใครอยู่เหรอ มอง เปล่าๆจะบอกว่าวันนี้เอาถุงน่องมาเผื่อด้วยอันหนึ่ง จะจะฉีกก็ได้นะถ้าอยากทำ ก่อนที่วารีบรวบรัดจูบซับความน่ารักของสุวจีไว้ด้วยความหมั่นเคี้ยว ก่อนจะซุกไซใบหน้า จูบซับไล้ต่ำลง อยู่ในชุดทำงานนี่หน้าฝาดเป็นบ้าเลยนะคะ นี่ตั้งใจจะยั่วก๊อฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ ปากว่ามือจับฉีกถุงน่องกลางหว่างขาออกเพื่อเปิดทาง แปลกใจยิ่งกว่า เพราะเธอไม่ได้สวมแพตตี้น้อยเลย เสือจะแน่สักแค่ไหนถ้าเจอเหยื่อที่แน่กว่า สองมือขยุ้มผมก่อนที่ว่ากึ่งออกแรงกดใส่ ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความรุ่มร้อนที่เอ่อล้น ร่างกายของสองสาวตอบสนองกันได้อย่างดีเยี่ยม รุกรับผลัดสลับทรงอารมณ์อย่างไม่มีใครยอมใคร แอร์ในห้องทำงานที่ว่าเย็น ตอนนี้ก็สู้ความร้อนของเธอไม่ได้เลยสักนิด แล้วความรุ่มร้อนเอ่อล้น ก็ละลายหายไปพร้อมกับเสียงสู้รบที่ค่อยๆสงบลง รักนะคะ ก่อนที่วาหยุดพูดปุบปับเมื่ออีกสาวใช้มือปิดปากเธอไว้ มันแค่เริ่มต้น เราสองคนยังต้องเจออะไรอีกเยอะ แล้วไง จะอะไรก็ช่างสิคะ ก๊อฟจะอยู่ข้างๆพี่เองค่ะ จะไม่ยอมให้เมียต้องเหงาแน่นอน ก๊อฟจะเข้าใจและไม่ดื้อไม่ซน ก๊อฟจะรักพี่ให้มากกว่านี้ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กคนนี้นะคะ กดจูบลง เอ๊ะ อย่าไปวนเวียนแถวนั้นสิคะ ลุกนั่ง ก็ได้ค่ะ เจ้านายคนสวย ดีมาก เป็นเด็กดีแบบนี้ต่อไปนะคะ ประคองใบหน้าคนตรงหน้าไว้ เดี๋ยว สุวจีระดมจูบอีกสาวด้วยความหมั่นเคี้ยว จนอีกฝ่ายใจจะขาดตาย เมื่อพอใจแล้วจึงละจูบออกแล้ว ลุกไปจัดแจงเสื้อผ้าให้เข้าที่ รวมถึงเปลี่ยนถุงน่องที่ขาดออก แล้วสวมใส่อันใหม่แทน ก่อนที่วานั่งมองเจ้านายสาวจัดแจงเสื้อผ้าให้เข้าที่อยู่ ก็เผลอยิ้มกว้างออกมาอย่างไม่รู้ตัว ยิ้มแล้วน่ารักดีนะเรา หืม นี่กอบยิ้มกว้างขนาดนั้นเลยเหรอคะ ยกมือขึ้นมาลูบปากตัวเองไปมา สุวจีเดินมาอยู่ตรงหน้ากรทิวาก่อนจะจิ้มลงที่ริมฝีปากของเธอ ปากนี้ของพี่ จุ๊บ จับมือขวาขึ้นมาก่อนจะง่ำนิ้วกลางไปแทบมิด นิ้วนี้ก็ของพี่ ขืนพี่ยังอ่อยกอบอีก กอบจะไม่ทนนะคะ กุดอีกทั้งวันแน่ มองอีกสาวเล่นกับนิ้วอย่างกับว่ามันเป็นไอติมทางโปรด ของของพี่อย่าไปใช้กับใคร จะเผลอหรือไม่ก็ไม่เอา ถ้าขืนดื้อแม่จะตัดทิ้งให้หมด สยะยิ้มในตามองนิ่ง อุ๊ย องค์ไหนประทับร่างเจ้าคะ เด็กฝึกงานก็ไม่ต้องไปสนิทให้มากนะคะ นี่ถือว่าเป็นคำบอกเล่า หอมแก้มฟอดใหญ่ <laughs> จะลบไลน์ลบเบอร์ออกเดี๋ยวนี้นะเจ้าคะ รับทราบทุกคำบอกเล่าของคุณเจ้านายค่ะ <laughs> ดีมากค่ะ เป็นเด็กดีนะคะ เดินไปนั่งลงที่เก้าอี้ประจำตำแหน่ง จากนั้นก็หยิบกรรไกรออกมาตัดกระดาษทิ้ง ชับ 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 เสียงน่ากลัวจนอีกสาวสะดุ้งตามเสียงเลยทีเดียว ดุจังเลยนะคะ งั้นก็ไปเอาเอกสารห้องคุณลุงมาให้เซ็นนะคะ ไปแป๊บเดียวนะคะ ไม่เกินห้านาที เนี่ยนวลนะเจ้านายคนสวย ใจดี มีเมตตาต่อก๊อฟน้อยหอยสัง เดี๋ยวมานะคะ ค่อยๆถอยหลังไปประตู สี่นาทีต้องถึงห้อง จะอ้าจะรีบไปรีบมาค่ะ วิ่งพรวดออกไปจากห้องทันที <laughs> ไอเด็กบ้า เธอหัวเราะกับท่าทีของกรทิวา คิดในใจ การเริ่มต้นใหม่นั้นก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ก็อย่างว่าทุกอย่างมันแค่เริ่มต้น ฉันจะเอื้อเฟื้อ และนำทางเธอเองนะเจ้าเด็กบ้า เราต้องเปลี่ยนตัวเองอีกหรือเปล่านะ มาแล้วค่ะ เฮ้ย จริงดิ นี่กลัวพี่ขนาดนั้นด้วยเหรอ <laughs> ขำในอก ก็เอาให้สมกับโอกาสที่ได้รับมาค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะที่รัก นี่ฉันต้องมาฝากตัวกับเด็กบ้าหรือนี่ งั้นก็ฝากตัวฝากใจด้วยนะคะ คุณสา ยิ้ม ยินดีค่ะ ยิ้ม ชายวัยกลางคนซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทก็ยืนอมยิ้มฟังอยู่หน้าห้อง เขาไม่ได้ชอบนักหรอก แต่เห็นลูกสาวยิ้มได้อย่างไม่ต้องฝืน ก็อดมีความสุขตามด้วยไม่ได้ ก่อนหน้านั้นไม่กี่นาที ก่อนที่วาพลุ่งพรวดเข้าไปในห้องของเขาอย่างรีบร้อน รีบขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าก๊อฟ เขามองหน้าเหวอกับอาการร้อนรนของเลขาลูกสาว ขืนช้าหนูโดนเล่นงานแน่ค่ะ ปากว่ามือรีบหอบเอาเอกสารกองโต กลัวลูกฉันขนาดนั้นเลย เขาลองเชิง ค่ะ กลัวจะเสียไปทั้งที่เราเพิ่งจะเริ่ม อืม แล้วถ้าฉันไม่ยอมล่ะ ฉันมีลูกสาวคนเดียวด้วย กอดอกมอง อย่างน้อย พี่สุก็ยอมแล้วค่ะคุณลุง ที่เหลือต่อให้ขึ้นเขาลงห้วย บุกน้ำลุยไฟ หนูก็ต้องทำให้คุณลุงยอมรับให้ได้ คิดว่าง่ายเหรอ ฉันเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ แถมหวงลูกสาวนะ หนูฝากตัวด้วยนะคะ หนูขอรักลูกสาวคุณลุงนะคะ ถึงลุงไม่ยอมก็ไม่เป็นไร สักวันหนูจะทำให้ลุงยอมรับให้ได้ค่ะ โค้งคำนับตัวงอ เอาสิ เอาสิ ฉันจะคอยดูนะ ขอบคุณค่ะคุณลุง รีบออกจากห้องไปทันทีอย่างรีบร้อน เขานึกถึงคำพูดของเด็กรุ่นหลานก็อดยิ้มตามไม่ได้ วัยรุ่นทุกวันนี้ดูกล้ายอมรับ กล้าคิดกล้าทำดีนะ เขามองไปนอกหน้าต่าง ผมอยากเห็นลูกมีความสุข หวังว่าคุณเองก็คิดเหมือนผมนะ เขานึกถึงภรรยาที่อยู่บนฟ้า